ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel kimjilee Beauty Life นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องพัสดุจาก Blythe for Art นะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะ เพราะว่า เราเพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วเราก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันจ้ะก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลยดีกว่านะ เมื่อกี้แบบว่าแอบกรีดไปแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเปิดให้ดูเดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้นิดนึง หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าเราสะสมตุ๊กตาอยู่นะคะ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายหรอกนะคะ แต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยก็ทำให้เรากลับมาเล่นตุ๊กตาอีกรอบหนึ่งนะก็เลยแบบได้มีเวลาไปเข้าอยู่ในกลุ่มต่างๆนะคะ แล้วก็ที่เราไปสะดุดมากที่สุดก็คืออันนี้นะคะ เป็น Blythe for Art นะคะ ก็คือเป็น เพจที่ขายตุ๊กตา Blythe ที่แบบทำการ custom หน้านะคะ แล้วก็มีการแต่งหน้าน้องแบบน่ารักมากนะคะ นี่ช่วงนี้เราก็เลยแบบว่าเข้าไปดูบ่อยเป็นพิเศษ แล้วก็บรรดาลูกทรงลูกสาวเนี่ยก็เล่นตุ๊กตา Blythe กันหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ไปสะดุดน้องคนนี้คือแบบน่ารักมากนะคะ แล้วเขาก็ทำการ custom น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาในเซตแบบนี้อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ คือหน้าน้องแบบน่ารักมาก เขาแต่งแบบเขา custom แบบน่ารักมาก แล้วก็มีอ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ เป็นแบบว่าเป็นแบบชุดนะคะ นี่เป็นชุดแล้วก็มีเป็นหน้ากากน้องหมานะคะ แบบนี้นะ เราก็เลยแบบเฮ้ยอยากได้ แต่ว่าพอเรา inbox ไปถามเขา เขาก็เลยบอกว่าโซเอาแล้วนะคะ แล้วเราก็เลยเลื่อน feed ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ไปสะดุดคนนี้แบบคือแบบเฮ้ยแบบน่ารักมาก เรากำลังเป็นตัวที่เราแบบกำลังอยากได้พอดีเลย ซึ่งเป็นน้องคนนี้นะ คือจะบอกว่าโหยหน้าน้องแปลกมาก นี่ หน้านางจะแบบเป็นสาวแบบว่าเกาหลีนะคะ แล้วก็แบบมานางมาในเซตแบบนี้ คือแบบมีหน้ากงหน้ากากให้ด้วย แต่ว่าพอเราเช็คไปที่ทางเพจเขา เขาก็เลยบอกว่าตัวเนี้ยโซเอาแล้วหมดแล้ว เราก็เลยแบบเสียดาย ทีนี้เขาก็เลยส่งอีกรุ่นหนึ่งมาให้เราดูนะคะ แล้วก็เขาก็ถามว่าเนี่ยเขากำลังจะโพสต์ขายนะ เขาทำเสร็จประมาณ2ตัว เขาก็ส่งมาให้เราเลือกนะคะ เราก็เลยตัดสินใจเลือกน้องคนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าในกล่องที่เราเลือกน้องมาเนี่ยคือตัวไหนกันนะจ๊ะ ตาดานี่เลย ก็แบบซีล bubble มาอย่างดีเลย แล้วก็กล่องใหญ่มากนะคะนี่ แล้วก็เขียนว่า Blythe for Art นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะว่ามีอะไรเขาจะอัปเดตแบบอาทิตย์ละครั้งนะคะ นี่เห็นหรือยัง เห็นลางๆหรือยัง เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะคะ อุ้ยตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะ เพราะว่านี่อุตส่าห์แบบรอแบบแกะพร้อมทุกคนเลยนะ โอ้ยเห็นหน้าน้องหรือยัง เดี๋ยวขอใช้อันนี้นะคะ กรีดนิดนึงนะคะ <laughs> ดูหวาดเสียวนิดนึงนะ ซีลมาอย่างดีเลย โอ้โหเห็นหน้าน้องยังเห็นหน้าน้องยัง โอ้ยตายละเดี๋ยวมันต้องแกะตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย สวยมากนะคะนี่นางจะเป็นรุ่นแบบน้องกระต่ายอะไรสักอย่างหนึ่งอะ น้องแคนดี้น้องกระต่ายแคนดี้นี่แบบนี้นะคะเขาก็จะได้แบบว่า inspiration มาจากตัวนี้นะคะแล้วก็ หน้าน้องสวยมากอุ้ยตายละเธอดูเขาทำสิ เขาทำมาอย่างดีเลยนะเขาแบบทำมาเหมือนแบบ ซื้อจากแบบ ใน shop เลยอะดูสิเห็นปะเขาจะแบบ มีตัวล็อกมาแบบนี้มาเลยนะแต่เราต้องขออนุญาตแกะตรงนี้ก่อนอุ้ยตายละรองเท้าหลุด คือจะบอกว่าอันเนี้ย แกะยากมากแล้วแบบเราหากรรไกรไม่เจอเราใช้คัตเตอร์กว่าจะหลุดนิ้วเกือบขาดหน้าของลูกสาวคนใหม่ของเรากันนะคะนี่เลยผมสีดำสนิทนะคะเดี๋ยวขออนุญาต ถอดตรงนี้ออกให้น้องก่อนนะคะอุ้ยตายแล้ว คือแบบละเอียดมากเขาใส่มาแบบดีมากเลยนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่แบบไว้กันหน้าน้องเขานะคะไม่ให้หน้าเป็นรอยนะ คิดว่าน่าจะเป็นน้อง Blythe reject นะคะเพราะว่าดูจากผมแล้วนะเพราะว่าผมมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะ คือทุกอย่างโอเคนะคะ แต่ว่าผมอะ <laughs> เราไม่ชอบผมอย่างเดียวนะเพราะว่าเรามีตุ๊กตา reject เหมือนกันเดี๋ยวเราให้ดูผมมันจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาให้ดูหน้าตาน้องก่อนนะโหยหน้าน้องแบบสวยมากนะคะแล้วก็ตรงตาเขาเนี่ย คือจะมีความพิเศษมาก eye chip เขาแบบทำมาสวยมากนะคะ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตดูพูริงก่อนเดี๋ยวให้ดูพูริงนิดนึงนะคะ พูริงนางจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะ อุ้ยแต่เราไม่ชอบผมเลยอ่ะผมมีความเป็น reject แบบ คือแบบ รู้เลยว่าเป็นตุ๊กตา reject นะเป็น Blythe reject นะเพราะว่าผมแบบโอ้โห ไม่ได้เลยแต่ว่าส่วนอื่นอ่ะคือโอเคหมดเลยนะนี่พูริงเดี๋ยวเราขออนุญาต จัดการเปลี่ยนตาน้องเขาก่อนนะคะ อันนี้เป็นสีออกแบบฟ้าๆนะคะ ฟ้าแบบนี้เลย นี่ อันนี้เอียงข้างตาสวยอันนี้เหมือนตาคนจริงๆเลย ทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าเราส่งไป custom ที่ Blythe for Art นะคะคือความพิเศษของเขาเนี่ยเขาจะมีแบบว่าวาดลายที่ด้านหลังคอของตัวน้องบายด้วยก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ชุดนะคะก็จะเป็นชุดแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีใส่กางเกงยีนแล้วก็เขามีรองเท้ามาให้ด้วยนะคะรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าแบบรองเท้าผ้าใบแบบนี้เลยนี่นะคะใส่รองเท้ามาให้น้องแล้วนะคะรองเท้าสวยมากก็ส่วนใหญ่นะคะ body ของ Blythe Reject เนี่ยมันก็จะเป็น body แบบข้อต่อนะคะนี่ เราก็ไม่ต้องแบบไปซื้อตัว body มาเพิ่มนะคะ ก็คือ body น้องเป็นข้อต่อแล้ว แต่ว่าข้อเสียของ Blythe Reject นั่นก็คือผมนั่นเอง เราอ่ะไม่ชอบผมของ Blythe Reject เลย เพราะว่าผมนางอ่ะจะเป็นแบบเนี้ย ผมก็คือจะเป็นไหมแบบที่แบบคุณภาพต่ำเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดู นี่นะคะก็เป็น Blythe ของแท้นะคะ ตัวนี้เป็นน้อง Milky Way Sugar นะคะ ให้ดูผมของเขาเห็นปะผมเขาจะมีความลื่นความเงาแล้วก็ความสวยเรียงเส้นดูเป็นแพรไหมนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นของ Blythe Reject เนี่ย ผมมันจะดูเวทเวทอะเหมือนคนแบบไม่ได้สระผมมาหลายวันนะดูสิเห็นปะซึ่งเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดเอาน้องไปสระผมเนี่ยไปทำแชมพูไปทำสปาผมเนี่ย มันจะหายมันไหมแต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็ มีผมแบบนี้ตัวหนึ่งซึ่งเราก็เคยเอาไปสระแล้วแต่สุดท้ายก็คือก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าขำๆเพราะว่าราคาน้องก็ไม่ได้แพงมากนะ โดยรวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราได้น้องมาในราคา 2690 นะคะ อันนี้ก็คือรวมส่งด้วยแล้วก็ส่งเร็วมากนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ปักตะไคร้ให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองทำสปาผมให้น้องดู